วันนี้ผมขออนุญาตนะครับสัมภาษณ์เจ้าของรถที่หนึ่งอันนี้เราขายเลยนะครับกัน69,000พอดีลืมทำคลิปนะครับ ผมลืมทำคลิป สวัสดีครับ สวัสดีครับขอสวัสดีอีกรอบ อันนี้ผมจะสัมภาษณ์นิดนึง ทำคลิป เพื่อที่เป็นแนวทางในการขายรถนะครับ เพราะว่า อันนี้ทางพี่แกจะซื้อรถมาทดลองขายเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจรถคันนี้ถ้าไม่ต้องการเอากำไรเยอะติดต่อพี่เขาก็ได้รถอยู่อำเภอกระนวน วันนี้จะสัมภาษณ์นิดนึงเชิญด้านในครับพี่เดินเชิญด้านในนะครับ เพราะว่าพี่แกก็จะซื้อมาทดลองขายอันนี้ก็คือ ราคาถ้าพี่ท่านไหนอยากได้ก็มาคุยกันที่แกบอกว่า ซื้อด้วยขายด้วยนะครับ อย่าลืม ทางช่อง YouTube ของคุณพิสมัยแน่นดีนะครับ เพราะว่าแกจะเอามาทดลองขาย ยืนยันให้ผมหน่อยว่า เราไม่รู้จักกันแล้วก็ ไม่ได้มาจำสักบาทผมก็มาส่ง
ครับผม
พี่พูดเลย
จริง จริงๆไม่ได้มัดจำสักบาทผมมาส่งถึงที่เลยครับ
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
<laughs> ครับผมอันนี้พี่เขาจะลองมาหัดขายนะครับ ท่านใดสนใจก็มาอุดหนุนหน่อยนะครับ ผมกับ ช่อง YouTube ของพี่พิสมัยแน่นดีนะครับ อยู่ที่อำเภอกระนวนนะครับ ผมถ้าสนใจก็ ฝากเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมว่าเผื่ออยากขาย
<laughs> ได้ครับ
พี่เขาจะขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่เพราะว่าเขาซื้อต่อจากผมเนาะเพราะว่าเขา นี่ผมทดลองมาส่งแล้ว วิ่งทั้งหมด800กิโลจากกรุงเทพมาที่สุรินทร์แล้วก็จากที่สุรินทร์มาอำเภอกระนวน เผื่อมีใครอยากได้คันนี้ก็เป็นรถเครื่องดีเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำเลย สีสันพอได้ พี่เขาบอกว่าไม่มี อะไรนะ
ไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำก็เลยว่าจะหัดลองขาย <laughs> ขอเบอร์โทรหน่อยเผื่อมีคนอยากจะซื้อเอา
097-176-6353
ครับผมบอกบ้านอะไรด้วย
บ้านโนนสังครับ อำเภอกระนวน
ครับ
จังหวัดขอนแก่นครับ
โอเคนะครับถ้าท่านไหนที่อยากได้คันนี้นะครับ ก็โทรมาคุยกับพี่เขา ย้ำเบอร์โทรอีกรอบครับ
097-176-6353 ครับ
เอาโอเคครับผมขอบคุณนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากได้คันนี้ ผมขายรถมา คือคนที่ไม่มีเวลาที่จะไปหาผมที่สุรินทร์เนาะมาซื้อกับพี่เขาต่อที่นี่ก็ได้นะครับกำไรก็แบ่งกันเล็กๆน้อยๆ เป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ